ประเทศไทยอยู่คู่กับร้านขายของขนาดเล็ก หรือธุรกิจร้านค้าของชำมาหลายยุคหลายสมัย เป็นรูปแบบธุรกิจร้านค้าที่มีความเก่าแก่และยังมีให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ ที่เราจะรู้จักกันดีในชื่อร้านโชห่วย เป็นร้านที่ได้รับความนิยมอย่างมากในอดีต แต่ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีถึงความนิยมที่ลดลง จากการเข้าตีตลาดของร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ ที่มาในรูปแบบ Department Store มีจุดแข็งคือเงินลงทุนและองค์ความรู้ในการดำเนินธุรกิจในรูปแบบองค์กร การขยายสาขาเพื่อรองรับการกระจายสินค้าและเข้าถึงผู้บริโภคแบบเชิงรุก ทำให้ร้านโชห่วยถูกแย่งส่วนแบ่งการตลาดไป ทางออกของร้านโชห่วยคือการปรับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจ โดยการดึงเทคโนโลยีมาช่วยการทำการตลาดเชิงรุก จากเดิมต้องนั่งรอลูกค้าอยู่ที่ร้านก็เปลี่ยนเป็นการเดินเข้าหาลูกค้าแทน พร้อมหาจุดแข็งที่ร้านโชห่วยทำได้ แต่ร้านแบบ Department Store ทำไม่ได้ เทคโนโลยีที่สามารถนำมาช่วยในการปรับกลยุทธ์ คือการสร้างช่องทางติดต่อระหว่างร้านกับลูกค้า เมื่อก่อนลูกค้าจะได้คุยกับร้านก็ต้องเดินมาที่ร้านเท่านั้น เพื่อบอกว่าต้องการซื้ออะไรปริมาณเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลแล้ว ร้านโชห่วยแค่ลองสร้างช่องทางติดต่อระหว่างร้านกับลูกค้า โดยใช้โซเชียลมีเดียที่คนไทยคุ้นเคยอย่าง Facebook หรือ ไลน์ ก็สามารถทำให้ลูกค้าใกล้ชิดกับร้านได้มากขึ้น และร้านชำก็เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น โดยสามารถสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าที่อยู่ในละแวกร้านมากดติดตามในช่องทางสื่อสารที่ร้านสร้างขึ้น โดยการสร้างโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในแพลตฟอร์มโซเชียลของทางร้าน เพื่อที่ร้านจะได้มีช่องทางในการบอกโปรโมชั่นที่กำลังจัดรายการอยู่ หรือโปรโมทสินค้าใหม่ๆ สินค้าที่เป็นกำลังที่ต้องการเฉพาะช่วงเวลา อย่างถ้าในช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์ ร้านชำก็จัดหาปืนฉีดน้ำมาขายและประกาศในสื่อโซเชียลของร้าน เท่านี้ก็เป็นการสร้างโอกาสในการขาย โดยดึงเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการดำเนินกลยุทธ์ โดยที่ไม่ต้องรอลูกค้าเดินผ่านมาเห็นสินค้าด้วยตัวเอง อย่างนั้นจะทำให้โอกาสในการขายมีอย่างจำกัด ร้านชำสามารถขยายฐานลูกค้าออกไปไกลกว่าละแวกที่ร้านเปิดอยู่ได้ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าของร้านชำจะเป็นขาประจำและอาศัยอยู่ใกล้กับร้าน หรือไม่ก็เป็นขาจรที่เดินทางผ่านมาที่ร้านและแวะซื้อสินค้าในร้าน เมื่อเรานำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการก็สามารถเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงในวงกว้างมากขึ้น แต่ต้องมีสินค้าที่สามารถดึงดูดได้ดีด้วย อย่างช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ร้านชำสามารถจัดหาหน้ากากอนามัยมาขายและโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของร้าน ประกาศให้คนรู้ว่าในร้านเรามีหน้ากากขาย แบบนี้จะทำให้ร้านได้ลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ หรือที่เรียกว่าลูกค้าใหม่นั่นเอง ทำให้เพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้น จุดเด่นอีกอย่างของร้านชำคือสินค้าแบ่งขายสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อปริมาณน้อย ซึ่งเป็นจุดขายที่ดีที่ทำให้ร้านชำสามารถแข่งขันกับร้านสะดวกซื้อแบบ Department Store ได้ และปิดท้ายด้วยบริการจัดส่งไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหน หากร้านค้าใดมีบริการจัดส่งที่ดี มักจะได้ใจลูกค้าไปครอง หากร้านชำไม่มีรถส่งของ ก็สามารถใช้บริการขนส่งจาก Grab หรือ Get หรือ ไลน์ แมน ได้ และอย่าลืมสร้างช่องทางการชำระเงินให้ง่ายและหลากหลายเพื่อจูงใจลูกค้า จะสังเกตเห็นว่าวิธีการดึงดูดลูกค้าเข้ามาในสื่อโซเชียลที่เราสร้างขึ้นนั้น ไม่ต้องใช้เงินทุนเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ทำให้ร้านโชห่วยมีโอกาสทำกำไรจากกลยุทธ์รูปแบบนี้ได้ และไม่ต้องสร้างโฆษณาที่ต้องใช้งบประมาณสูง เพียงแค่เราดึงดูดลูกค้าให้มาอยู่ในช่องทางที่เราสามารถโปรโมทสินค้าได้อย่างไม่จำกัด ซึ่งจะทำให้สร้างโอกาสในการขายได้ นอกจากนี้ยังต้องหมั่นดูแลวันหมดอายุของสินค้า ความสดใหม่และความสวยงามของหีบห่อ ไม่ให้สินค้าห่วยเหมือนชื่อเรียก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้สามารถทัดเทียมกับร้านสะดวกซื้อแบบ Department Store ได้ แต่ข้อจำกัดก็ยังคงมีเกี่ยวกับการโปรโมทสินค้าบนออนไลน์ เพราะสินค้าจำพวกเหล้าบุหรี่ที่เป็นสินค้าควบคุม อาจจะเสี่ยงต่อข้อกฎหมายการโฆษณา ซึ่งจุดนี้ร้านค้าต้องไปศึกษาถึงข้อจำกัดต่างๆให้ดี และสำหรับสินค้าควบคุมบางรายการที่ผู้ให้บริการขนส่งบางรายอาจปฏิเสธการให้บริการ สิ่งเหล่านี้จึงยังเป็นข้อจำกัดที่ทางร้านชำเองต้องไปศึกษาถึงข้อควรระวังต่างๆในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพื่อการปรับกลยุทธ์